ยังมีขอทานหลงเหลืออีกอ่ะ
ทำบุญทำทานเนี่ยคนพิการทางด้านสายตาด้วยครับ
เนี่ย ทำไมมานั่งอยู่มันมานั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันเข้าไปคุยก่อน
อะไรกันนี่มันหางแถวแล้วนะ
เออ ขอโทษนะคะ
น้อง
ครับ
ตาคุณเป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
อ้าว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะลูกตาน่ะค่ะ
อ๋อลูกลูกตาเป็นครูโรงเรียนครับ
ลูกตา
ไม่ไม่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
โอ้ย
ว้าย
เนี่ย
โอ้ยจิ้มตกเดชเดี๋ยวบอด
อ้าว
บอดอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่แบบแบบตาเสียไปอ่ะ
อ๋อตาเสีย
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีลูกตาใจ
อ๋อตายแล้วแล้วคุณตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดเลยเหรอคะ
โอ้ไม่ได้บอดตั้งแต่กำเนิดแล้วครับพอดีว่าผมเนี่ยเป็นทหารหาเรื่อง
ทหารหาเรื่อง
ฮะ
ทหารอะไรอะคะ
ทหารพราน
คนละพานกันครับ
พานนี้เหรอ
มันคนละพานกัน
นั่นแหละ
คนละทหารพรานกัน
ผมชอบมีมีเรื่องบ่อยครับคนในกรมเนี่ยไม่ค่อยชอบ
อ๋อ
ไหนอ่ะอ่ะก็
ผมหรอก
พอพอเป็นทหารพรานปุ๊บตาบอดเลย
เล่าให้เขาฟัง
ไม่ใช่หรอกครับ
เอ้ายังไงล่ะคะคุณ
มันมีเรื่องราวมันมีเรื่องราว
อุ้ยตายมีเรื่องราว
วิเรื่องราวอะไรคะ
ครับผมพอดีว่าผมน่ะ ออกลาดตระเวน
เออ
ค่ะ
ออกลาดตระเวนไปมันเงียบมาก
อุ้ย
อุ้ย
เงียบสงัดผมเดินไปในยามค่ำคืน
เงียบไม่มีประวัติ
มองซ้ายก็ไม่เห็นขวาก็ไม่เห็น
ค่ะ
ขาซ้ายของผมเหยียบเข้าไปที่กับระเบิด
เอออุ๊ยอันนี้ขาขาขวาค่ะคุณ
อันนี้ขาซ้ายหรือขาขวา
ขวาค่ะ
ขวาค่ะ
ขวาเหรอเออเออตั้งแต่บอดไปผมก็แยกซ้ายขวาไม่ออกเลย
ค่ะ อุ้ยน่าสงสารอ่ะ
ขาขวาของผมเนี่ยเหยียบเข้าไป เสียงดังกริก
อุ้ย
ฮะ
รู้เลยผมรู้เลยทันที
อะไรคะ
อะไรคะ
สีเอี่ยวแน่นอน
โอ้
ผมแทงหมดตัวออกมาเป็นหกครับ
ไอ้ไอ้นั่นไม่ใช่
แล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตาบอดเนี่ยคุณ
อันนั้นผมล้อเล่น
อ๋อ
ผมแวะไปหน่อยครับ
อ๋อแวะไปแล้วยังไงต่อ
ผมแวะเล่นมุกนิดหนึ่งผมเหยียบ
แวะ
เสียงดังกิ๊บผมรู้ได้ทันที
โอ้โห
ว่าเป็นระเบิด
โอ้ย
ไม่มีใครช่วยผมได้
ตายแล้ว
ถ้าเกิดเขามาช่วยผมก็ต้องตายกันหมด
โอ้ย
ผมบอกให้เพื่อนหนีไปทุกคนถอยห่างออกไป
อ่ะ โอ้ย
ทันใดนั้นผมจึงตัดสินใจยกขาออกนี่
ระเบิดเลยเหรอคะ
เสียง กึกก้องกับนาเสียงดังวึบ
โอ้โห
โอ้ ตาบอดเลย
ผมตกใจตื่น
โอ้สรุป
ฝันจะได้
ฝัน
น่าเสียดาย
กูฟังตั้งนานกูตั้งใจ
เออเสียเวลาไหมเนี่ย
ฝันครับผมฝันไปแต่ว่าเหตุมันเกิดตรงนี้เนี่ย
ฝัน เอ้าทำไมล่ะคะคุณ
เหตุยังไงคะ
พอดีว่ามันก็เป็นป่าอ้อยอย่างเงี้ยแหละครับ
ค่ะ
ผมก็ปวดท้องด้วยความด้วยความที่แบบว่ามันตื่นมาแล้วมันตื่นเต้นอะ
อ่ะ
อ๋อค่ะ
เออ
ผมก็วิ่ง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 จะไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำไม่ได้อยู่ที่กลางกลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงกลางป่าอ้อย
เฮ้ย
อ๋อ
ผมวิ่ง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 ไปโดนใบอ้อยเกี่ยวครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ตาบอดเลย
บอดเลยครับ
โอ
โอ้โห้
ใบอ้อยนี่ไม่ใช่ทูทูนะ
ตามันเกี่ยวตาคุณบอดเลย
ยืนฟังตั้งนานจิบหายตาบอดก็ใบอ้อยเท่านั้นแหละ
ใช่
เออเออแล้วคุณมองมองไม่เห็นฉันใช่ไหมเนี่ย
โอ้
มองไม่เห็นแล้วครับคุณผู้หญิง
โอ้น่าสงสารจังเลย
มันมืดมนไปหมด
น่าสงสาร
มึงมีตังมาไหเนี่ย
มึง อ้าว ก็มีนะสิมาให้ทานก็ต้องมีตังค์สิ
ก็หมดฉันน่ะหมดไปแล้วแกให้มันหน่อย
โอ้โห นี่คุยตั้งนานชักประวัติตั้งนาน
เออเออถามดูเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้เรื่องอะไรนี่มึงส่งน้องไปเลย น้องกูนี่ใจบุญ
โห
ไป
มีน้องดีก็ดีอย่างเงี้ย
เออ ให้ทานเขาลูก เขาอยู่หางแถวลูกอ่ะน่าสงสาร
ทำไหมครับ
เออ
เป็นขอทานครับ
ว่ายไม่อยู่หิวข้าวไหม
อ๋อ หิวครับผม
อ่ะให้เขาเลยลูก
อะอะไรให้ฮะ
เอาไปเลย
สอน เอาไปหาข้าวแดกเอาเอง
ว้าย โอ้โห ขอทานให้ช้อนเขาไปหาข้าวแดกเอาเอง โอ้
น้องฉันให้ทานแล้วนะคุณ
ย
ท่าทางจะคบไม่ได้แล้วครับ
โอเคน้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เอง มึงนี่ก็เหมือนกัน
เอาทำไมล่ะ
เขาตาบอดอยู่แล้วมึงจะไปฟังเรื่องฟังราวอะไรมึงก็ให้เงินมันก็จบ
อ่ะมันก็ต้องถามประวัติเขา
เออนี่ไม่ต้องห่วง
เผื่อมันหลอกทำไง
เออคุณขา
ครับ
ประทานโทษนะคะ
ครับ
เป็นมานานยังคะเนี่ยตาบอดเนี่ย
ผมก็สักสักพักใหญ่ๆแล้วครับ
ว้ายสักพักใหญ่ๆแล้วถามจริงๆเถอะค่ะ
พัก พักเบลอเลยล่ะ ครับ
ทำไมถึงมาขอทานล่ะคะ
ผมจนครับ
ว้ายแล้วทำไมถึงจนน่ะ
ไม่มีเงินนะ
โอ้ยแล้วทำไมถึงไม่มีเงินน่ะ
ไม่มีจะแดกครับ
โอ้ย และทำไมถึงไม่มีจะแดกล่ะ
ไม่มีจะตีนซะมั้ง
ขอทาน
แหม
มึงก็ถามเขาแล้วหรือ
เย้าแย่เล่น ตาบอดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคนนู้นน่ะเขาเป็นอะไรอะคะ
เป็นผู้ชาย
กูรู้แล้วว่าเป็นผู้ชาย
เขาเป็นเพื่อนผมเป็นพี่เลี้ยงครับ
อ๋อเป็นพี่เลี้ยง
ครับผมขอมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้สักบาท
อ๋อ อุ้ยตายน่าสงสารจังเลยคือฉันน่ะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกค่ะแต่ฉันน่ะเป็นคนใจบุญเห็นขอทานแล้วก็อยากจะให้เนี่ยฉันมีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณจะเอาไหมคะ
เอาครับ
อ้าแล้วทำไมไม่เอา มึงมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เออทำไมให้ไม่เอาวะ
แอคซะด้วย
ไม่เอา
นะแหมมาที่หลังเนี่ยแอคเขาจังเลย นี่ คุณคะ เนี่ยฉันมีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย คุณเอาไหมคะ
เอาครับ
โอ๊ยทำไมไม่เอาวะ วู้
เฮ้ย
เรื่องมากซะแล้ว
ไม่หยิ่งจังวะน่ะ
อ่ะ
ให้ก็ไม่เอา
ไม่มีประสาทกลับซะไง
บ้าบอคอแตก
ทำไงอ่ะ
หายให้ร้อยหนึ่งก็ไม่เอา
บอกเอา
ถามไหม
มันบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา
ตังร้อยหนึ่งก็ไม่ได้หากันง่ายๆ
จะตอบยังไงอ่ะ
เดี๋ยวบอกไม่เอาแม่มเลย
เออ
คุยให้ไปอีกรอบ
นี่เออนี่กูให้มากกว่าบาทเดียวนะเนี่ย
เล่นตัว เล่นตัวมากเลยเกินไปแล้ว
เออ ถามครั้งสุดท้ายนะคะ ฉันมีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย ฉันจะให้เนี่ย เอาไหมคะ
ไม่เอาครับ
ช่างแม่งมึง
เออไปให้ก็ไม่เอาเดี๋ยวเรียกองหญิงกันองหญิงไหมคะ
หาย มาก
ว่าไงจ๊ะ
องค์หญิง
ยังไงเนี่ย
เชิญเสด็จเพคะ
ผมฉันเปลี่ยนทางเสร็จแล้วไหมคะ
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ วกวกวนวนนี่พวกนี้
ไปจ้ะพี่ ตายแล้วนี่ยังมีขอทานเหลืออยู่อีกเห
ไปไปไป
ใช่ไหมคะองค์หญิงยังมีเหลืออยู่เลยไหมคะ
รอ แต่นี่มันท้ายแถวแล้วนะพี่
นั่นน่ะสิไหมคะ
เดี๋ยวหญิงไปคุยกับเขาสักหน่อย
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
เออ เดี๋ยวมานะจ๊ะ
มีคนมาเพิ่มแล้ว
มีอีกเหรอ
มีแล้วมีมาแล้ว
แค่สามคนนี่ก็ปวดหัวพอแล้วนะ
อยู่ไหนอ๋อ
แต่คน
ขอบคุณนะครับสำหรับ
คนนี้แต่ง
คนที่สี่เนี่ย
ทางด้านรางวัล
สวยงาม
เขาจะให้หรือเปล่า
เต๋าใครได้รางวัลสอนรามไง
โอ้โหอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่เห็น
มาไกลกันมาก
ตาบอดแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับนี่นะครับ
ครับ
ขอบคุณ
มือมองฟ้า
ขอบคุณแม่นาง
มึงบ้าปะเนี่ยตามึงบอดมือมองฟ้ายังไง
ขอบคุณแม่หวานนะครับ
มึงเนี่ยเนาะ
ร้องเพลงไม่ดูรูปร่างตัวเองเลย
เออ ขอทานจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ทางด้านนี้จ้า
ทางทางนี้ทางนี้
ทางนี้
ทำไมไม่อยู่ข้างเดียวกันล่ะ
เอ้ากูย้าย
เมื่อกี้ก็มาอยู่ข้างนี้กันตั้งเยอะแยะ
ขอโทษขอโทษจ้า
จะไปตวาดแล้วเนี่ย
ผมตาบอด
รู้แล้วค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
คุณจะมาแกล้งผม
เฮ้ยฉันไม่ได้แกล้งจ้า
ตรงนี้ตรงนี้
ผมตาบอดผมไม่รู้หรอกใครอยู่ตรงไหนอะ
เออเออ
เจอมาหลายคนนะแม่งคนซะ
งั้นขอ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นี่ทำไมเราทั้งสองคนถึงได้มานั่งท้ายแถวกันเลยล่ะจ๊ะเนี่ย
ตอบตอบว่าไม่สิ
ฮะ
เขาเดินเขาแย่งที่กันไปหมดแล้วครับ
โอ้ยโดนแย่งที่
โห
ผมต้องมาอยู่ท้ายๆแถวนี่แหละครับ
น่าสงสารจริงๆเลย
ครับ
นี่เธอทั้งสองคนก็มือดีเท้าดีทำไมถึงต้องมานั่งขอทานกันด้วยล่ะจ๊ะ
อ๋อพอดีว่าผมน่ะ เออเป็นคนตาบอดครับ
อืม
ทำงานก็อะไรก็จะลำบากไปหน่อยและคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของผมฮะ
จ้าจ้า
แต่ว่าก็ไม่ได้มือดีเท้าดีถึงขนาดที่จะต้องทำมาหากินได้หรอกนะครับ
แล้ว
ทำไมคะ
เพราะว่าเขาเป็นคนขี้โรค
เป็นคนขี้โรค
ฮีโร่น่าสงสาร
ครับผมป่วยง่ายครับเป็นหลายโรคเลย
เป็นอะไรบ้างคะ
เป็นอะไรบ้างคะ
นี่ก็มีเป็นไข้ปวดหัวตามหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก็ก่อย
อ๋อ
เออเออเออ
เวลาเลอเหม็นเหม็นฟันก็ปวดเป็นประหลวดใน
เอ้ยไม่
โอ้โห
ลำไส้อะไร
ไม่โผล่
เป็นเยอะมากเลยเพคะ
เป็นเยอะจังเลย
เออ
เป็นขนาดนั้นก็ตายไปนานแล้ว นิดเดียวพอ
เป็นน้อยเดี๋ยวเขาไม่สงสารนะที
เออกระหม่อมฉัน
แม่ง
เป็นคนขี้โรคป่วยง่ายพี่ค่ะ
อ๋อเป็นคนขี้โรค
ถึงว่าเนี่ย โหน่าสงสาร
นี่ขอทานจ้าเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของหญิงหญิงอนุญาตให้เธอทั้งสองคน เงยหน้าและชมพระพักตร์ของหญิงได้เลยนะจ๊ะ
โอ้องค์หญิงใจดีจังเลยเปิดโอกาสให้คนตาบอดได้มองหน้าด้วย
ไม่ใช่
โอ้ยองค์หญิงทรง
คน
มองด้วยใจไง
ตาบอดแล้วมีแต่คนกลั่นแกล้งวะ
พี่ไม่ได้แกล้งเขาเลย
พูดเบาๆเป็นความจริงหรือพะยะค่ะ
จริงจ้ะ
นับว่าเป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉันทั้งสองคนขออนุญาตเชยชมพระพักตร์ขององค์หญิงเลยแล้วกันนะพะยะค่ะ
ได้เลยจ้ะ
ตั้งใจดูนะ
เงยหน้าขึ้นเลยนะขอทาน
เอาเงยหน้าได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เจริญสุขนะจ๊ะ
โอ้โหรอสักแกะเลย
มีแต่จุก
อีแกะสวยกว่าอีจุก
เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บสิ
นี่ขอทานจ้า ตั้งแต่เช้าแล้ว ที่หญิงเนี่ยได้ออกมาแจกจ่ายเชียร์ทานทรัพย์สินหญิงเตรียมมาทั้งหมดมันก็เหลือไม่พอให้กับขอทานทั้งสองคนแล้วหญิงขอโทษด้วยนะจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นอะไรหรอกพะยะค่ะองค์หญิง ถึงแม้ว่าองค์หญิงไม่มีอะไรที่จะให้เป็นทานต่อกระหม่อมฉันทั้งสองคนแต่การที่กระหม่อมฉันทั้งสองได้มีโอกาสได้เชยชมพระพักตร์ได้พูดคุยกับองค์หญิงเพียงเท่านี้ ก็นับว่าเป็นบุญของกระหม่อมฉันทั้งสองมากพอแล้วล่ะพะยะค่ะ สิ่งใดสิ่งของมีค่าต่างๆกระหม่อมฉันก็ไม่ต้องการแล้วล่ะพะยะค่ะ
เออ ขอทาน ถ้าอย่างนั้น
ไม่เป็นอะไรพะยะค่ะ
หญิงมีธรรมรงค์อยู่วงหนึ่ง หญิงขอมอบธรรมรงค์วงนี้ให้กับขอทานกันแล้วกันนะจ๊ะ
เออ
รับไว้นะ
ขอเดชะองค์หญิง
จะดีเหรอเพคะ
ธรรมรงค์วงนี้เนี่ยอาจจะสำคัญกับองค์หญิงมากก็ได้ จริงๆแล้วกระหม่อมฉันเป็นเพียงแค่ขอทานมิบังอาจ ที่จะรับธรรมรงค์วงนี้ไว้ได้หรอกพะยะค่ะกระหม่อมฉัน รับไว้ไม่ได้จริงๆพะยะค่ะ
โหท่าน
ขอทานรับไว้เถอะนะหญิงเต็มใจเธอจริงๆ
ขอให้ ขอให้ก็รับรับไปก่อนเลยค่ะของมันตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
จะดีเหรอเพคะ
ดีสิพี่
จะดีเหรอเพคะ
แต่นั่นแหวน
ดีแล้ว
เออเอาเอาก็ได้เพคะ
เลยนะเราจะเอาไปทำอะไรแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็รับรับไปก่อนเขาอุตส่าห์มีใจให้นะพระเจ้าค่ะ
เออ
ฐานะขอทานรับไว้เถอะนะหญิงเต็มใจเธอจริงๆนะจ๊ะ
ก็ ก็ได้พะยะค่ะ ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉันจะขอรับธรรมรงค์วงนี้เอาไว้
จริงนะ
เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมพะยะค่ะ
นี่นะจ๊ะขอทาน เก็บรักษาไว้ดีนะจ๊ะอย่าทำหายเลยนะ
สวยไหมเนี่ย
ดีแล้วพี่
เอ่อ
ให้ทานเขาเถอะนะ
แม่เพชรน้ำเอกซะด้วย <laughs> มันเล่นไฟ มันฟุบแป๊บฟุบแป๊บฟุบแป๊บ
นี่ตาบอดจริงไหมเนี่ย
เจ็ดกะลัดเนี่ยถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย
เห็นได้ไงตาบอด
ใช่ไงลืม
ขอเดชะพะยะค่ะ ธรรมรงค์วงนี้สวยงามมากๆกระหม่อมฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและกระหม่อมฉันก็ไม่คิดมาก่อนว่ากระหม่อมฉันจะได้สัมผัส กับธรรมรงค์ ที่มีค่ามหาศาลขนาดนี้ ว่าแต่ธรรมรงค์วงนี้เป็นขององค์หญิงเหรอพะยะค่ะ
ไม่ใช่หรอกจ้า
สวยงามมากเลยนะพะยะค่ะ
ธรรมรงค์วงนี้เป็นธรรมรงค์ต้นตระกูลของพระคู่มั่นหญิงแห่งแผ่นดินเสรภูมิจ้า
องค์หญิงให้นามว่าอะไรพะยะค่ะ
อ๋อหญิงเองให้นามว่าขวัญชนกเป็นพระราชธิดา ของเสด็จพ่อเดชอุดมจ้ะ
ขวัญชนก
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ใช่แล้ว
เก็บรักษาไว้ดีนะขอทาน
รักษาให้ดีๆนะ จะดีเหรอพี่คะ
สบายใจแล้วทำบุญ
นี่หรือ แม่ขวัญชนก
ว่าไงจ๊ะ
นับว่า เป็นโชคที่ได้มา อุตส่าห์เดินดน ตามหา เพิ่งได้พบหน้าไกล
โอ้โหตาบอด
ๆมอบธรรมรง วงนี
ตามติด
้ นางปราณีสงสาร มอบให้ กับคน ขอทาน
เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิเพคะ
ในพงษ์ ทำไมตามติดขนาดนี้เลยเนี่ยฮะ
เอาก็เป็นทหารติดสอยห้อยตามไง
ตายแล้วห้อยบางเวลาได้ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวหน้าหนาวเดี๋ยวหดเข้าไปเลย
เฮ้ย พูดจะคิด
มอบให้กับคน ขอทาน เป็นบุญมหันต์ มอบให
รักษาไว้ดีนะจ๊ะ
้ จะรักแหวน สวมแหวน ถึงยากแค้น จะไม่คิด
ขอทาน
จะขอ อยู่เป็นคู่ชีวิต ยากจน ไม่คิด ซื้อขาย จะสวมแหว
เฮ้ย
น นอนกอด
ไอ้นี่นี่
ไปจนตลอด วันตาย
ยืนตรงนี้ไม่ได้แล้ว ยืนตรงนี้ไม่ได้แล้วมือไวใจเลยซะแล้ว ไอ้ตาบอดคนนี้มันรู้มาก
หญิงยืน พินิจ พิจารณา ผู้ชายที่มา วันนี้ ดูมีสง่า ท่าที มองแล้วม
อืมี
ความหมาย อันธรรมรง วงนั้น เป็นแหวนมัน ของหญิง พอนะ
เฮ้ย
นี่ทำไม
ตาบอดจริงปะเนี่ย
จริง
นู่นเขาอยู่นู่น
พาไปมืดทางนี้
ตกใจหมดเลย ไอ้ธรรมรง
อย่ามั่วเลย
วงนั้น เป็นแหวนมัน ของหญิง ขอมอบให้
พะยะค่ะ
ด้วยใจ จริง
เออ
ก็เพราะหญิง
ดีนะเว้ย
อยากให้ เก็บธรรมรง วงน้อย เอาไว้ สวมกาย แทนกาย
หารอดพ้นสายทหารที่ได้กินไปเฮ้ย เอาแล้วครับ